บ่หลายพื้นที่บ่เหมาะสม กับการปลูกต้นไม้ต้นไหลกับการปลูกผักปลูกผักบ่ได้อยู่ใต้ต้นฮ่มไม้แบบนี้จ้ะพี่น้องมาสร้างสรรค์ให้เกิดประโยชน์ ก็คือมาเฮ็ดเป็นบ่อแหนแดง บ่อเลี้ยงแหนแดงแล้วก็ปลูกผักกะแยงไปนำกันจ้ะพี่น้องสำหรับ เอฟ ซี ที่ว่าอยากปลูกผักกะแยง อยากเลี้ยงแหนแดงแต่บ่มีบ่อแล้วก็บ่มีสถานที่หลายก็สามารถทำบ่อน้อยๆแบบนี้ได้จ้ะพี่น้องต้นทุนก็บ่หลายบ่กี่บาท อยากปลูกกล่องโฟมก็บ่มีเฮ็ดจั่งใดก็แม่ลำไพสิพาเฮ็ดแบบง่ายๆจ้ะพี่น้องสิให้วิธี เฮ็ดบ่อแบบง่ายๆแล้วก็ให้วิธีปลูกผักขะแยงบอกวิธีปลูกผักขะแยงแล้วก็ให้วิธีให้น้ำหมักให้ปุ๋ยให้หยังพร้อมเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ แล้วก็สิมี ความรู้เล็กๆน้อยๆเกี่ยวกับการให้ปุ๋ยมันดีจั่งใดแล้วก็ ให้น้ำหมักมันดีแบบใดบ่ให้ปุ๋ย มันเกิดข้อเสียแบบใด มื้อนี้แม่ลำไพสิเว้าแบบละเอียดให้ฟังให้จบในคลิปเดียวเลยจ้ะพี่น้อง สำหรับการเฮ็ดบ่อของแม่ลำไพวัสดุแม่ลำไพที่ใส่ก็คือ ใส่ถุงขยะจ้ะพี่น้องใส่ถุงขยะที่เฮาซื้อมาเป็นห่อเนาะจ้ะพี่น้องเนาะเป็นห่อแบบนี้เนาะ นี่ เป็นห่อแบบนี้ ขนาดนี้เด้อจ้ะพี่น้องเบิ่งเอาเด้อขนาด ขนาดสามสิบหกคูณสี่สิบห้าจ้ะพี่น้องใส่ถุงขยะ ถุงขยะห่อหนึ่งแม่ลำไพซื้อมาสี่สิบห้าบาทประมาณนี้จ้ะพี่น้อง สิมีอยู่สี่ สิมีอยู่สี่อันใบจ้ะพี่น้องสิมีอยู่สี่ถุงเนาะสี่ถุงก็สิเฮ็ดได้สี่บ่อประมาณนี้จ้ะพี่น้องแล้วแม่ลำไพก็ใส่ก้อนอิฐได้จ้ะพี่น้องใส่ก้อนอิฐ ใส่ก้อนอิฐบ่อหนึ่งแม่ลำไพสิใส่ก้อนอิฐอยู่ สิบก้อนแต่ว่า ก้อนนี้แม่ลำไพสิตัดออกช่องหนึ่งเด้อจ้ะพี่น้องเพราะว่าถ้าถ้าเอาเต็ม ถุงเฮาสิบ่ถึงจ้ะพี่น้องถุงเฮาสิบ่ถึงก็คือต้องตัดออกช่องหนึ่งคือเขาสิมีสามช่องเนาะจ้ะพี่น้องสามรูที่เขาเฮ็ดไว้เฮาตัดออกช่องหนึ่งจ้ะพี่น้องเอาแค่หนึ่งก้อนกับ ครึ่งหนึ่ง แล้วก็สำหรับตัวนี้สามก้อนจ้ะพี่น้อง ประมาณนี้เนาะพี่น้องเบิ่งเอาเด้อจ้ะพี่น้องเบิ่งเอาไปเป็นไอเดีย เบิ่งเอาไปเป็นแนวทางสำหรับการเฮ็ดอ่า บ่อผักขะแยงบ่อแหนแดงเบิ่งเอาไปเป็นแนวทางเบิ่งเอาไปเป็นไอเดียได้จ้าพี่น้องสำหรับการเฮ็ดบ่อผักขะแยงแบบง่ายๆต้นทุนบ่หลาย พี่น้องบางคนเพิ่นก็มีก้อนอิฐอยู่แล้วเนาะจ้าพี่น้องเนาะเฮาบ่ต้องไปซื้อผ้าพื้นใหญ่ๆเป็นเม็ดเม็ดละห้าสิบหกสิบบาทแล้วก็มาตัดอีกบ่ได้สัดบ่ได้ส่วนหนีบหน้าหนีบหลังเฮ็ดยากจ้าพี่น้องคือตัวนี้ได้มาตรฐานเลยจ้าพี่น้องสำหรับถุงขนาดนี้เนาะจ้าพี่น้องเนาะขนาดสามสิบหกคูณสี่สิบห้าจ้าพี่น้อง เฮาก็มาหนีบออกจ้าพี่น้องเนาะ หนีบก้นออกจ้าพี่น้องหนีบหนีบส่วนก้นเขาออกจ้าพี่น้องหนีบส่วนก้นเขาออกแล้วเฮาก็พาไปเลยจ้าพี่น้องนี่ แหกไปเลยจ้า แหกไปแล้วก็พื้อออกแบบนี้เลยแค่นี้จ้าพี่น้อง ก็พื้อออกแบบนี้เฮาก็ปกปูไปเลยจ้าพี่น้องนี่แบบง่ายๆจ้าพี่น้อง คือเฮาซื้อมาสี่สิบห้าเฮาสิได้สี่บ่อจ้ะก้อนอิฐก็ประมาณนี้เด้อจ้ะพี่น้องเบิ่งเอาจ้ะพี่น้องเบิ่งเอาไปเป็นแนวทาง ไปเป็นไอเดียสำหรับผู้ใดที่ว่า อ่าพื้นที่ว่างเปล่าบ่มีประโยชน์ ใต้ห่มไม้แบบนี้คือแม่ลำไพนี่ล่ะนี่ใต้ร่มไม้บ่มีประโยชน์เฮ็ดหยังบ่ได้ปลูกผักบ่ได้แล้วเอามาใส่ประโยชน์จ้ะพี่น้อง และอีกอย่างหนึ่งก็คือบ่อนี่ก็คือต้นทุนบ่หลายงบบ่หลายนะจ้ะพี่น้องบ่ได้หาอีหยังมากมาย บางเทื่อคนก็ คนก็มีอยู่เนาะจ้ะเนาะน้ำเหี้ยน้ำสั้นก้อนอิฐก้อนเก่าอันนี้แม่ลำไพไปทุบออกมาจากบ้านที่รื้อออกไปแล้วก้อนเก่าๆค่อยแกะเอาจ้ะพี่น้องค่อยแกะค่อยแกะออกมา เอาของเก่ามาใส่ให้เกิดประโยชน์จ้ะพี่น้องแม่ลำไพก็บ่ได้ซื้อเลยบ่ได้มีต้นทุนหลายจ้ะพี่น้อง <laughs> เพราะว่าบ่ได้ซื้อก้อนอิฐเอามาจากที่เฮารื้อบ้านทุบบ้านถิ่มก็ค่อยแกะค่อยเคาะออกมาจ้ะพี่น้อง มันก็ เฮ็ดได้อยู่จ้ะค่อยเฮ็ดเอาจ้ะพี่น้องแบบประหยัดสุดๆมื้อนี้แม่ลำไพก็มีต้นทุนสี่บ่อนี่ต้นทุนอยู่สี่สิบห้าบาทแค่นั้นจ้ะพี่น้อง และสำหรับปลูกผักกระแยงแม่ลำไพจะบ่เอาดินลงเด้อจ้ะพี่น้องเด้อ แม่ลำไพจะจะบ่เอาดินลงบ่แนะนำว่าให้เอาดินลงให้มันสกปรกหรือให้มันเละว่าเวลาเฮาอยากรื้อบ่อล้างบ่ออีหยังมันสิเฮ็ดยากนะจ้ะพี่น้องเนาะบ่ต้องเอา ต้องเอาดินลงจ้ะพี่น้องคือเฮา ปลูกผักขะแยงใส่นี่เลยจ้ะพี่น้องปลูกใส่กระถางจ้ะกระถางจักนิ้วก็ได้จ้ะพี่น้องปลูกใส่กระถางแล้วเฮาค่อยเอามาตั้งลงจ้ะพี่น้องแบบนี้เนาะแล้วก็ปล่อยแหนแดงไปนำกัน และสำหรับปุ๋ยที่แม่ลำไพใส่ แม่ลำไพแนะนำว่าให้ใส่ปุ๋ยเคมีนำเป็นหยังจังแนะนำให้ใส่ปุ๋ยเคมีนำ เพราะว่า เพื่อสกัดลูกน้ำยุงลายจ้ะพี่น้องสกัดลูกน้ำยุงลายที่สิแพร่พันธุ์จ้ะพี่น้อง เพราะว่า ปุ๋ยเคมีสิเฮ็ดให้ ไข่ลูกน้ำยุงลายเขาฝ่อ แล้วตัวแม่เขาลงไปถ้าเขาลงไปน้ำตกน้ำคือเขาตุยเลยจ้ะพี่น้องเรียบร้อยจ้ะพี่น้อง ตัวนี้ สิเฮ็ดให้บ่มีลูกน้ำยุงลายถ้าเฮาใส่ปุ๋ยเคมีจ้ะพี่น้องจำเป็นต้องใส่ปุ๋ยเคมีนำ อันนี้จำเป็นอยู่จ้ะจำเป็นอยู่ หรือว่าถ้าบ่ใส่ปุ๋ยเคมีแม่ลำไพจะใส่สูตรนี้สิบห้าสิบห้านี่ล่ะใส่บ่อละกำจ้ะพี่น้องบ่อขนาดนี้แม่ลำไพก็ใส่กำหนึ่งแต่ว่า ถ้าบ่อยากใส่ปุ๋ยเคมีตัวนี้ใส่เป็นปุ๋ย เอ บี มีปุ๋ย เอ บี อยู่แล้วก็เอาปุ๋ย เอ บี ใส่ก็ได้จ้ะพี่น้อง ก็ดีคือกันลูกน้ำยุงลายก็บ่ลงไข่คือกันแล้วไข่ลงไปก็ฝ่อบ่สามารถสิแพร่พันธุ์ได้ และแม่ลำไพก็สิเติมตัวนี้นำจ้ะพี่น้อง เติมตัวนี้นำเนาะเพื่อสารอาหารเขาสิได้ครบถ้วนตัวนี้จะเป็นน้ำหมักขี้ควายที่แม่ลำไพเฮ็ดไว้เนาะจ้ะพี่น้องเนาะ ที่แม่ลำไพเฮ็ดไว้ พอใส่แล้วแม่ลำไพก็ใส่หดใส่ฉีดน้ำ สวนผักสวนหญ้านั่นแหละจ้ะพี่น้อง คันบ่อคำนี้แม่ลำไพจะใส่ขนาดนี้จ้ะพี่น้อง จะใส่ขนาดนี้เนาะ แก้วหนึ่งจ้ะพี่น้องแก้วหนึ่ง ประมาณนี้จ้าพี่น้อง เลี้ยงแหนแดงผักขะแยงก็งามได้แล้วจ้าง่ายๆจ้าพี่น้อง บ่จำเป็นต้องเอาดินลงหรือว่าเอา ขี้ควายแบบที่ว่าเป็นผงเป็นนั่นลงไปเลยจ้าพี่น้องก็คือเอาแค่น้ำมักลงไป มันจะเฮ็ดให้บ่อเฮาสะอาดพร้อมจ้าพี่น้องเวลาเฮาอยากรื้ออยากทำความสะอาดหรือว่าจะเปลี่ยนผ้าเปลี่ยนบ่อ ถ้าเฮาเอาดินลงไปเลย เวลาบ่อเฮามันรั่วมันซึมหรือว่ามันบ่อยู่น้ำเฮาอยากเปลี่ยนใหม่ มันจะเฮ็ดยากจ้าพี่น้อง มันมีทั้งดินมันจะเฮ็ดยากแต่ว่าถ้าเฮาเอาแค่กระถางลงตั้งแบบนี้เฮายกกระถางออกมา มันก็ง่ายๆมันเฮ็ดง่ายมันรื้อรื้อบ่อง่ายทำความสะอาดบ่อง่ายเนาะจ้าพี่น้องเนาะ หวังว่าคลิปนี้คงสิเป็นประโยชน์กับพี่กับน้องจ้าพี่น้องหวังว่าคงสิได้ไอเดียดีๆแล้วเนาะจ้าพี่น้องเนาะ ไอเดียดีๆจ้าพี่น้อง ประหยัดต้นทุนงบบ่หลาย งบบ่กี่บาทแต่ว่ามื้อนี้แม่ลำไพบ่ได้ซื้อก้อนอิฐเพราะว่าไปเคาะออกมาจากบ้านเก่าที่รื้อไปอยู่นั่นไปค่อยเคาะเอาจ้าพี่น้อง ซื้อผ้าสี่สิบห้าบาท แค่นั้นจ้าพี่น้องสำหรับบ่อสี่บ่อนี่แม่ลำไพก็สิเฮ็ดไปเรื่อยๆจ้าเฮ็ดอ้อมไว้นี่ล่ะก็สิมานอนอยู่นี่มันสิเย็นดีจ้าพี่น้องมานอนอยู่ใต้ร่มไม้นี่เย็นดีดีบ่อนพักผ่อนแม่ลำไพยามกลางเว็น เว้าแล้วแม่ลำไพก็บ่ทันได้กินข้าวง่ายอยู่จ้าพี่น้องขอตัวไป กินข้าวดอกจ้าพี่น้องเนาะขอตัวไปกินข้าวแล้วก็คลิปนี้แม่ลำไพทำไว้ช่วงประมาณ สามสี่โมงแต่ จะไปลงช่วง ตื่นบอนจ้าพี่น้อง <laughs> สำหรับคลิปนี้แม่ลำไพก็สิขอลาพี่ลาน้องไปเพียงแค่นี้เนาะจ้าพี่น้องเนาะ ขอบคุณขอบคุณพี่น้องปองปายสุขุสุขคนจ้าที่มาเป็นกำลังใจให้แม่ลำไพโดยดีเสมอมาจ้าพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ลาพี่ลาน้องไปเพียงแค่นี้จ้าคลิปหน้าพ้อกันใหม่จ้าพี่น้อง สวัสดีค่ะ